ทุกคนข้างใน Intra Outlet Ceramic นะ เป็นแหล่งผลิตจำหน่ายที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดนะฮะลำปาง Intra Outlet จากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ชอบตรงนี้เหมือนกันนะทุกคนดูสิ แต่ละที่สถานที่ท่องเที่ยวเขาทำด้วยเซรามิกให้เราเห็นนอกจากจะตัวข้างในสินค้าตากงตาไก่นะ นี่วัดเจดีย์ซาวทุกคน เห็นไหม จริงๆใหญ่นะที่จำลองนะทุกคนจะทำจากเซรามิกนะวัดเจดีย์ซาวซาวแปลว่า 20เนี่ยมีเจดีย์20 องค์นะทุกคนดูสวยมาก เขาบอกว่าใครนับครบ 20 องค์นะมีบุญมากทุกคน นะเป็นเจดีย์แบบศิลปะล้านนาผสมพม่าทุกคนดูสิ ว้ายสวยมากทุกคน แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นจำลองเซรามิกนะ อันนี้เป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงทุกคน ดูสิสวยมากเลยทุกคน นะฮะทุกคนจ๋า นี่จำลองนะครับจำลอง เป็นพระพุทธพระธาตุลำปางหลวงคู่บ้านคู่เมืองนะทุกคน นะ มีพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองก็คือ พระแก้วดอนเต้าจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ สวยมากเลยทุกคน ดูสิ นะครับ นี่ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ดูสิเป็นเจดีย์ทองเลยนะ ทุกคนดูสินี่ นะครับ โอ้ยตายแล้วจะกินไหวไหมเนี่ยทุกคนจะอยากได้มากเลยอ่ะอันนี้อยากได้ตัวใหญ่มากนะฮะอันนี้ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ซึ่งเป็น ฝึกช้าง เอ้าทำไมช้างนอนไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ทำจากเซรามิกด้วยนะจ๊ะเป็นอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรนะจ๊ะซึ่งเซรามิกของอินทราก็อยู่ที่ห้างฉัตรด้วยนะฮะอีกศูนย์หนึ่งนะครับ ทุกคนฝึกช้างกันที่นี่เลยทุกคนดีฝึกทำงาน ฝึกช้างทักทายนะครับ ฝึกเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับช้างแสนรู้มากไปมาได้มาฮะไปเที่ยวได้นะฮะทุกคน ดูสวยมากต้องมองแบบนี้จ้ะ นี่คือจำลองเป็นแนวนี้ แต่ด้านในเนี่ยจะมีสินค้าเยอะเลยทุกคนจ้ะ นี่จ้ะแต่เราออกด้านนอกก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะพาดูที่เขาปั้นจากเซรามิก เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อันนี้เป็นเหมืองลิกไนท์ที่อำเภอแม่เมาะจ้ะทุกคน สวยไหมแม่เมาะจะมีจัดงานทุกปีแม่เมาะฤดูหนาวดอกไม้บานประมาณนี้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้วัดไหลหินเหรอคะ นะไหลหินก็สวยดีนะ วัดไหลหินจ้ะทุกคน เป็นวัดพี่น้องกับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะเขาบอกวัดไหลหินเนี่ย นะครับ สวยมากทุกคน สวยสวยสวยแต่เราเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยนะฮะอยู่ที่ไหนอะวัดไหลหิน นะฮะ อยู่ใกล้ๆกันหรอ นะฮะ วัดไหลหิน อันนี้เป็นหอนาฬิกาห้าแยกไงฮะทุกคน เทศบาลห้าแยกแล้วก็ตรงไหนที่เราไปกินข้าวขาหมูลิ้มเลิศรสมาเมื่อกี้ ดูสินี่ทำจากเซรามิกนะทุกคน นะฮะหอนาฬิกานี้ก็เป็นสัญลักษณ์จุดศูนย์กลางของแทบทุกจังหวัดเลยนะ อำเภอแต่นี้เป็น5แยกแต่ส่วนใหญ่จะเป็น4แยกใช่ไหม นะครับจะมีรถม้าวิ่งผ่านจนคุ้นตาเป็นจังหวัดเดียวที่มีรถม้านะฮะนั่งชมเมืองอาจารย์นี่คือโอ้ยขนลุกนะฮะหลวงพ่อเกษมเขมิโกครับทุกคน ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ซึ่งคนเคารพนับถือมากเลยแล้วก็เป็นมีรูปปั้นขนาดเท่ารูปจริงด้วยนะฮะให้คนได้เข้าไปสักการะแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็เช่านะมีสถานที่เช่าพระเครื่องด้วยทุกคนเพื่อจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเราเป็นชาวพุทธนะฮะอันนี้คือวัดศรีรองเมืองผ่านมาเมื่อกี้ตรงทางไปรถไฟนะฮะวัดศรีรองเมืองทุกคน ทำจากเซรามิกจากทุกคนที่อินทราเอาท์เลทนะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเขลางนครไก่ขาวเมืองไก่ขาวทุกคน นี่คือเซรามิกอินทราเซรามิกเอาท์เลททุกคนจ๋าโอ้เราภูมิใจมากเราเห็นแล้วขนลุกไม่นึกว่าเราจะมีบุญได้มาแล้วมาฝากทุกคนนะฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าไม่ดีเราจะไม่นำมาฝากนะดูสิเนี่ยปั้นเป็นเซรามิกหมดเลยนี่คือปั้นโชว์นะไม่ได้ถ้าจะซื้อขายหรือว่าอะไรมีส่วนลดเนี่ยจะเข้าไปข้างในจ้ะอันนี้อยู่ข้างนอกทุกคน นี่คือสะพานไก่ขาวนี่ไงเป็นสะพานรัษฎาภิเษกสะพานขาวทุกคนอันนี้ก็ไปมาแล้ววันก่อนนะฮะตรงตลาดกองต้านะฮะ ว้ายสวยมากนะก็สร้างในรัชกาลที่5นะคะสะพานเนี้ย เนี่ยสะพานไก่ขาวทุกคน นะ โอ้โหสวยมากเลยทุกคนแล้วก็ อันนี้คือ Intra Outlet นี่ก็คือศูนย์ที่นี่ที่เขาจำลอง นะ สายสินค้าอูท็อปเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดนะฮะอันนี้เป็นบนที่8ไร่เลยนะเขาบอกนะทุกคนอันนี้ สายรถไฟแน่นอนที่เราไปมาเมื่อกี้รถไฟใช่ไหมจำได้ไหมรถไฟแล้วก็ตรงนี้จะเป็นวงเวียนไก่นะไม่ได้เป็นวงเวียนไก่แล้วก็เลี้ยวไปก็จะเป็น เมมมอสโฮสเทล แล้วก็ตรงนั้นก็ ไปสุดถนน สุเรนก็จะเป็นสถานีท่าคาวน้อยก็จะไปห้าแยกไงห้าแยกก็ไปกินขาหมูลิ้มอันนี้เตามังกรที่ไหนอะเตามังกร นะฮะอันนี้ปั้นเตาปั้นอ่างปั้นไหกันไปนะฮะเป็นแบบเตาแบบของจีนเลยนะอุยตายน่าสนใจมากอันนี้ปูนซีเมนต์ไทยลำปาง นะฮะทุกคน นี่เห็นไหมเป็นศิลปะแบบพม่านะครับวัดศรีรองเมืองเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากรถไฟนะบนถนนท่าคราวน้อยท่าคราวน้อยทุกคน นะเขาบอกว่าสร้างในช่วงปลายร.5 รัชกาลที่5เห็นไหมทุกคนนี่คือ งานจากการปั้นเซรามิกหอนาฬิกา วัดไหลหิน นะฮะวัดเจดีย์ซาวนี่วัดเจดีย์ซาวนี่คือแบบเลิศมากเนี่ยดูสิสวยมากเลย นะวัดเจดีย์ซาวห่างจากตัวเมืองแค่6 กิโลเองทุกคน นะ ในสมัย สร้าง ในสมัยไหนอุ้ยหลายปีมาแล้วเนาะเป็นเจดีย์ขาวเป็นเจดีย์ซาว นะครับมีพระรูปทันใจด้วยนะคะใครทุกคนมาสักการะ นี่คือพระธาตุลำปางหลวงจ้ะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปข้างในกันทุกคนอินทราเอาท์เลท เอามาฝากกันทุกคน นี่มีเป็นทองดงทองแดงอุ้ยน่ารักจัง นะจ๊ะทุกคน เห็นไหมทุกคนนี่ เลิศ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 จ้ะเดี๋ยวเราต่อกันที่ลายสับปะรดนะจ๊ะเดี๋ยวเราต่อกันอีกคลิปต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ